โอ้ตายแน่ๆตายแน่โอ้ โอ้ โอ้หลายตัวเลยโอ้โหโอ้โหเชี่ยอะไรเนี่ย อาย อ่าโอ้โหหลายตัวเลยทุกคนโอ้โหหนีหนีเร็ว เอาดีครับขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยผมดีครับอยู่ผมเอง BOATKUNG นะครับไม่มี channel แน่นอนนะครับพอเอา channel ออกไปแล้ว นะครับนี่ก็อยู่เกม Minecraft เอาชีวิตรอดเป็นโหมด hardcore นะครับแล้วก็ ผมจะเล่นเอาชีวิตรอดยาวๆให้มันจบไปเลยนะครับผมผมไม่เคยเอาจริงช่องผมมาได้ชีวิตรอดอ่ะกูไม่เล่นไม่เคยจบสักทีนะครับผมแล้วก็ เล่นไม่เคยจบสักทีนะครับเออเป็นบ้าอะไรไม่รู้เนี่ยเล่นไม่เคยจบสักทีเลย ตอนนี้ผมจะเล่นให้จบนะผู้ชมฮะอืมทุกคนต้องเชื่อใจผมไป <coughs> นะฮะ แล้วก็ห้ามตายด้วยนะครับผมเนี่ยเออนะครับ โหมด hardcore นั่นเองนะครับแต่ก็เสียงผมก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้ นะครับพอได้อยู่นะครับก็พยายามรักษาตัวเองอยู่นะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกกำลังขอบคุณทุกกำลังใจของทุกคนด้วยนะครับโอเค เออเออไม้ไม้อย่างแรกครับคือคือเราต้องรีบครับแล้วก็ เอาอาวุธก่อนเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวซอมบี้อะไรมาเดี๋ยวมันตีผมตายได้นะครับอันตรายมาก อืมโอเค โอเค เราได้ pickaxe แล้วหนึ่งนะครับโอเคเอาขวานด้วยโอเค โอเค เราได้ขวานเอ้ยเอา pickaxe ก่อนแล้วกัน ปึ๊บโอเค อ่าโอ้ยเดี๋ยว ลืม craft ไหมปะโถไอ้กดหลอดไปหมดแล้วเนี่ย เอาเอาเป็นว่าเอามาให้หมดเลยโอเค อ่าโอเค อย่างแรกตัดต้นไม้ก่อนเลยแล้วกัน อ่าโอเคเร็วขึ้นทันใจนะครับทุกคน ว้าว อืม นี่เป็น Minecraft หนึ่งจุดสิบแปดจุดสองเนี่ยเป็นครับล่าสุดเลยนะครับผมโอเค โอเคนะครับแล้วขุดถ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเค แม่งเยอะอยู่กันนะเนี่ยอุ้ยเกือบตกโอ้โห เยอะมากเลยอ่ะเออ ขุดมาเหมือนจะนิดมีเหมือนจะมีนิดเดียวแต่ไม่โคตรเยอะเลยประมาณยี่สิบสองอะไรแล้วเนี่ยเออ ต้นไม้เราจะมีน้อยอยู่เนี่ยเราต้องหาไม้เยอะๆนะครับ โอเค ว้าว โอเคเอาไม้ไปเยอะเลยผู้ชมฮะอะไรที่ดีมากนะครับ ไอ้แน่กระโดดฟันกระโดดฟันเลยเท่ปะล่ะกระโดดขวานเฉาะหน้าไปเลย นี่แน่ นี่แน่ เจ้าแก่น้อยเฮ้เฮ้ นี่แน่ มึงด้วย นี่นี่นี่แน่นี่แน่เป็นไงเป็นไง นี่นี่นี่เฮ้ยอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง นี่ตายไปซะเฮ้ยขวานแรงมากเลยนะ ดอกไม้สวยเยอะดอกไม้ก็สวยดูดิมีมีดอกไม้สวยๆเต็มไปหมดเลยตัวเนี้ย เอาไปหมด เออสวยมากเลย เอ่อ นี่ปะค้าเป็นสีอื่นได้ไหม ไม่ได้แฮะ <coughs> อันเนี้ยได้นะ ถ้าเอาสีขาวไปย้อมมาได้นะ เออ ถ้าวันนี้มันย้อมไม่ได้นะทุกคนนะ เฮ้ย ต้องไปหาแกะมาเพิ่มอีกหนึ่งอะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าย้อมเป็นสีขาวล่ะ ไม่ได้แฮะ โอเค ต้องหาแกะมาอีกหนึ่งตัวนะครับ สีขาวนะครับผม อุ้ย ปะถอวุ่นวายจริงเลยแค่แกะไม่กี่ตัว เนี่ย โอ้เมื่อกี้ไม่เมื่อกี้มาเห็นแกะนะครับ แต่ไม่ใช่นะ เออ ไม่น่าจะใช่ โอ้เจอแกะแล้ว อู้ อู้ เจอเออ ไป เจอแกะแล้ว ไปเลย ไป <laughs> ฮ่าเจอแกะแล้ว อุ้ยเจอถ้ำใหญ่มากเลยอะ นี่แน่ <coughs> โอเค เราได้ โอ้ ตรงนี้ โอ้ ใหญ่มาก ทุกคน ที่นี่ใหญ่มาก ซุปเปอร์ใหญ่เลยทุกคนที่นี่อ่ะ <coughs> แต่เราจะหาทางลงยังไงดีเนี่ย ไม่รู้จะลงไงดีเลยทุกคน โอเค อืม เดี๋ยวว่าทางทางขึ้นทางลง ไม่มีเหรอวะ โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมันใหญ่มากเลยนะถ้ำอ่ะ จะเป็นว่าเรานอนตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม อ่ะ รู้สึกว่าจะมืดแล้วนะครับ โหยใหญ่มากทุกคน โอ้ย อย่าไปมองมันนะ อย่าไปมองมันนะทุกคน <coughs> เมื่อกี้ไอ้แมนมองเรานะผมเนี่ยอย่าไปมองมันนะ เออ โอเค เอากล่องวางไว้ตรงนี้ละกัน โอ้วับปุ๊บโอเค โอเค เราลงมาตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะฮะ มีน้ำอย่างเดียว โอเค เอานี้ไปด้วย มีหินย้อยเต็มไปหมดเลยนะครับอันตรายมาก <coughs> อันตรายมากเลย โหใหญ่มากเลย เฮ้ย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  มาดิครับ มาดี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  มาดีมาดีมาดีผีถึกจัดเลยอะทุกคน โอ้โห <coughs> ผีไม่อยากถึกอะ อะไรวะน่ะ มีเยอะไปหมดเลย โอ้ยเจ็บ creeper นี่มานี่แน่โอ้ นี่ วายระเบิดตูมหูย ระเบิดตูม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 เลยทีเดียว วาย โอ้ยคลิปเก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 ตันไม่อยากสู้ไม่อยากสู้ไม่อยากใกล้เลยอันตรายมาก เดี๋ยวตายนะครับผม โอ้ ไปดีกว่า ไม่อยากสู้ skeleton เสียว <coughs> ถ้ามันใหญ่เวอร์ทุกคน งั้นว่าเราไปหาขุดเหล็กดีกว่านะครับ โอ้ จะไปอยู่แถวไหนวะ โอ้โหนั่นไงแต่อยู่ใต้แล้ว อุ้ย เกือบไปแล้ว เย้ในที่สุดเราก็ขึ้นมาข้างบนได้แล้ว ว้าว ภาพมันช่างใหญ่จริงๆนะครับทุกคน หลังพึ่งก็มีด้วย อืมทำใหญ่แบบนี้แม่งหาของอย่างยากเลย เพราะมันมืดนะครับแล้วอันตรายด้วย โอ้พระเจ้า อยากได้ต้นต้นไม้ไผ่อะก็ต้นไผ่อะเออทำเป็นบันไดลงอะ น่าจะทำได้อยู่นะ โอเค ตอนนี้เรายังจนเหล็กอยู่มากเลยนะครับโอเคเอาพี่เอ็กเหล็กก่อนละกัน เราจนเหล็กมากเลยตอนเนี้ย โห ส่วนตรงนี้ก็เผาไปซะของกินนะครับ เผาเยอะๆนะเออ ทั้งเหล็กทั้ง ถ่านเลยแทบไม่มีโอเค สิ่งที่ต้องการตอนนี้ก็คืออะไรไม่รู้ เฮ้ย พูดเป็นเล่น ทุกคน เห็นปะ พูดเป็นเล่นไป เฮ้ย ตาฝาดปะเนี่ย ผมตาฝาดปะเนี่ย พูดเป็นเล่นไป บ้า ผมไม่เคยเจอที่สูงขนาดนี้ ผมไม่เจออะไรที่มันแบบอยู่สูงขนาดนี้ทุกคน เฮ้ย ว้าว อู้ โอ้ อุ้ย อุ้ย อู้ เกือบตาย อู้ <coughs> เฮ้ย เดี๋ยว เราเจอตรงนั้นหนึ่ง แล้วเจอตรงนี้อีกหนึ่งเฮ้ย พูดไปเล่นไปนะทุกคน โอ้ skeleton skeleton อุ้ยตรงนี้เราจุกได้เราจุกทันนะเนี่ยเราจุกเก่งอยู่แล้ว โอเค <coughs> พูดไปเล่นเป็ดพูดทุยพูดไปเล่นไปเลยครับเนี่ย มันมันอยู่ที่โล่งๆอย่างนี้เลยเหรอพูดไปเล่นไป ภาคนี้ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ทำไมแล้วกัน อืม เสียงอะไรวะ ช่างมันแล้วกัน เอาถ่านก่อนนะรู้สึกว่าถ่านแล้วจะหมดละ เสียงอะไรวะ อ๋อกระต่ายนะครับ <coughs> เสียงกระโดดต้องแง่งแง่งเลย ไหนอยู่ไหนทางไหน ไหนอยู่ไหนวะอีกอันหนึ่ง อีกอันอยู่ใส น่าจะอยู่ตรงนี้ปะ เออนี่ พูดไปเล่นไปเลยทุกคนดูดิ <coughs> ไม่ตลกเลยเนี่ย ไม่ตลกเลยเจอแค่เออ ตกใจเลยดิ <coughs> อู้ ว้าย เกิดมาพร้อมกันเลย ว้าย ว้าย ว้ายนี่ว้ายว้าย โอ้ โอ้ อู้เฉียดหลังไปนิดนึง เสียวเลยไม่อยากสู้กับ skeleton นะครับผม น่ากลัว อู้ อะไรเนี่ยมันคิดว่าผี creeper อุ้ย <coughs> โอ้เจอเจอเหล็กแล้วทุกคน วู้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้มาเยอะแยะเลย โอ้สองตัวโอ้โอ้อย่ามาใกล้โอ้ โอ้ตายแน่ตายแน่โอ้ โอ้ โอ้หลายตัวเลยโอ้โหโอ้โหเชี่ยอะไรเนี่ย อาย อ่า โอ้โอ้หลายตัวเลยทุกคนโอ้โหหนีหนีเร็ว จำไม่ได้จำไม่ได้จำไม่ได้โอ้โอ้ โอ้ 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 เกือบตายทุกคนโอ้ มาจากไหนปะเนี่ย กูเสียงหลงเลยตกใจ โอ้ย โอ้ยอยู่ๆก็มางี้ไอ้ไอ้ผีตัวเล็กไม่สามตัวเลยเหรอไหมชิบหาย โอ้โห เกือบตาย hardcore ไปด้วย ยังเล่นไม่ทันจบจะตายห่าแล้ว ขึ้นมาดีขึ้นมาดี เอ้าปะโถ เฮ้ยเฮ้ย นั่นไงเป็นไงเป็นไง โดนผี อะไรอะไร แมงมุมจะมาตีกูอีกแล้วเฮ้ย แมงมุมมาตีผมได้นะผมว่า มาดีมาดีมาดีตัวเล็กเหรอตัวเล็กเหรอ ตัว ตัวเล็กเหรอฮะ ตัวเล็กเหรอตายไปสิมึงด้วย โอ้ย ในสุดก็รอดสักทีนะครับเสียวเหงื่อตกเลยชิบหาย โดนผี ตัวเล็กวิ่งไล่ฆ่าเป็นฝูงเฮ้ยนอนดีกว่า เฮ้ย อืมเราเจอมาขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้ว เฮ้ยเชี่ยตัวเล็กวิ่งมาอย่างเยอะอะทุกคนโคตรน่ากลัวนะครับ <coughs> แบบ แบบว่าแบบหนีแทบไม่ทันอะเออ แต่ว่าเหล็กเหล็กเราอยู่ตรงไหนวะ คือผมจะไปขุดเหล็กไงเออไม่ใช่หรอก ตรงนี้ปะ เหล็กอะใช่ปะไม่ใช่ ไหนวะ <coughs> นี่มาหัดดูลูกตัวเองบ้างเลยฮะหืมหืมมันไล่ตีกูเป็นฝูงเลยเห็นไหม ซอมบี้ นางโง่ โอ้โห มันมาเอาคืนเหรอเนี่ย โอ้โอ้โห เป็นเหมืองที่แบบซอมบี้อย่างเยอะ โอ้เยอะจังวะ นี่แน่เยอะจังวะ เฮ้ยเยอะจังวะ โอ้ย เราต้องเราต้องเลือดเต็มตลอดเวลาเนี่ยโอ้ชิตกใจหมดชิบหาย ไม่ครับยิ่งกว่าเกมผี <coughs> เจ็บคอเลย โอ้โอเครอดแล้วกู <coughs> โอเคทุกคนนะครับ เอาถ่ายบอลเหล็กเหล็กมีแค่อันเดียวเองอะทุกคนโธ่ จนมากเลยเหล็ก <coughs> เอาเป็นว่า เราก็มาพักกันก่อนนะครับโอเคนะฮะอยู่กันยาวไม่ได้นะครับเดี๋ยวแม่ง เดี๋ยวตายเลยครับผม <coughs> ลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับผมขอชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเดี๋ยว อี พี ผมจะทำต่อนี่แหละเออบ๊ายบายครับผมจุ๊บ ไว้เจอกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยเพื่อกำลังใจให้ผมด้วยล่ะบ๊ายบาย แฮ่